เอาพี่นุ้ย ผมจะให้เงินพี่นุ้ยสัก20,000นะพี่นุ้ยจะเอาไปทำอะไรมันผลิดอกออกผลขึ้นมา ฮะบอกมาสิ20,000แต่ว่าไอ้ผมนี่ ผมคิดว่าผมไม่เอาไปซื้อลูกยานัดป่าบาก เอาไปซื้อยานัดที่ป่าบากแล้วมึงเอาไป ลงทุน มึงเอาไปใกล้ไหนกูไปพาขึ้นประจวบนู่นเลย พาไปใกล้ที่ประจวบ ไอ้กาก มึงไอ้รู้ไหมว่าประจวบเขาปลูกยานัดตั้งแต่ตีนเขาถึงยอดเขาอยู่ ขาดทุน ชิบไหม พี่จะเทง สมมติว่าได้20,000มึงเอาไปไหนโอ้กูก็เหมือน คุยซื้อเรียนที่นี่นะ เรียนบ้านเราเนี่ย ซื้อจากจำพวกสตูล ซื้อจาก เราแถวนี้ส่งกันไปแล้วป้าค่ายที่นนทบุรีชิบไม้ ไอ้นู้นมาเทเรียนเห็นมึงไม่ป้าไปจันทบุรีกันแน่กาบ เทมันตั้งเป้นั้นแต่ถึงมึงอะ กูไม่เนี่ยกูคิดพิษกับชู้ กูคิดปนี้เนาะกูต้องใช้พลังงานให้เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เลยมึงเห็นไหมใช่ไหมเนี่ยอยู่ก็ใกล้พี่ ก็ใกล้ลมใกล้เลยเนี่ยอยู่ไม่เห็นในนั้นพ้น มึงอีใกล้เลยกูไว้ใกล้แดด ใกล้แดดมึงเอาเปลืออ๋อกูเก็บไว้เวลาดูหน้าป่าใกล้ป่าอีจัน เพราะว่าเวลานู้นมันไม่แดดแต่ป่าอีจัน เสร็จแล้วก็อีตากผ้าตากไรไม่ความไว้ใจแดด แล้วมึงอีเก็บไว้เปลือหรอมันเป็น ก็อากาศเลยบันนี้เอา รถซื้อตุ้มเลยพี่เจ้าเทง อี ลงทุนซื้อตุ้มเบ้ ซื้อตุ้มเสร็จแล้วเอาบัดลองไว้วันเทียงเทียง เอาไปลองแดดไว้อ๋อพาไปลองแดด เราทำเป็นตุ้มใหญ่มั่งตุ้มเล็กมั่งแต่ว่าตุ้มใหญ่เราเรียกว่าตุ้มแดดใหญ่ ตุ้มแดด ถ้าว่า ใส่เนียงกับเนียงแดดอะไรจ้าละ ไม่ได้แตกเลือดเอาเก็บเอาไว้สำหรับเบอร์นี้เป็นทุนรอนในการทำมาหากิน จะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องใช้เหตุผลและมีเหตุผลในการดำเนินการครับถ้าพนันก็เดินทางตอนปรือมาหรือกัน และไม่จะเล่ร่อนออกจรจัด ก็แปลกพลัดเล่มลางมา ออกจากเขตเทศบาลสถานเจริญ ไม่เพลิดเพลิน อยู่กับเขาเพราะเราจน คำไหนนอนดอนไม่กินสิ้นลักเลง เพราะเวรนำกำแตง หน้าปีหน้าไปตามพ้น ดวงกำเนิดเกิดมาเวลาฉันจะตายคนตกต่ำ ทำยาเลยต้องเร่ร่อนจนจัดเหือไม้มาพลัดถิ่น ต้องเลลอนจนเจ็ดมาประทิน เหมือนนกขมิ้นเรื่องอ่อนจะนอนใน ถิ่นที่ปักหลักที่พึง จึงจากไกลตัดสินใจรีบมุ่งออกทุ่งนา สายัณห์ยืดมืดมัวไปทั่วจบ เสียงลูกกบคอฝนลงบนลา ลมมันกลมโลก และโลกมันกลมลมมันกลบ กันโชกมา โลกมันกลมลมมันโกลกกันโชกมาโอ้ป้วนป่ากลิ่นโคลนคลาบ หน้าแม่นกระแสบไว้แล้วอรุณเลิกเบิกสว่าง แล้วอรุณเลิกเบิกแบงแตกแสงสอง เป็นสีทองชาบชายปลายพฤกษา ตำบลมันที่คุณทองของเจ้าป่าตื่นขึ้นมารับสีระวีวัน ธรรมชาติชื่นช่ำด้วยน้ำฟ้าเสียงไก่กามันบอกย้ำตากลำกัน แมงผู้พึ่ง แงวเดแก้วกันจะเกลจันกลันเสียงเกลียงกลมไกล มวนไม่ดอกออกโชว์รับเด็กเสียงโอเด็ดหมดอยู่ในรูไป จึงรีดลงของลันสนั่นในเป็นเพลงเพลงปลอปลอม กล้อมมารันที่บ้านป่าตาฟ้า กับยายสี
ไม่ได้เลยไม่
แล้วที่บ้านตายายอาซากับยายสี
ต้องอย่างว่าหรอกโก
มีบุตรีสวยสวย
ก็มีนะพอเขาลงปุ๊บก็ทำให้เลย
แล้วมีบุตรีสวยเราสาวสวรรค์
ทุกวัน
ไอ้ชื่อจาวีนี่สุได้จันเหมือนบุษบันบึงบัน
โคโรแล้วนี่เลยแหละ
พี่กุนทอง
ทำให้เลย
นุ่มตะโกพ่อไม้ตั้งไกลไกลต่างปันไฟที่จะเข้า
ชัดเลย
มาเป็นเจ้าของ
จะได้ไม่ต้องเงิน
แต่ประสงค์สักดานี่เข้ามาครองพอมีทองก็กากลับ ไปนับนาน ประเดี๋ยวนี้มีลูกเป็นกำปลาทั้งใหญ่แต่อุ้มชู เอ็นดูลาน วิริยาปะประมันทุกเจ้าบ้านนินทา สารพัน นุ่มลูกลวงหลวงลอกบอกว่าเลี้ยงแล้วลีกเลี้ยงลิ้นพลิก กระดิกงาน ลูกอยู่โลกแล้วลูกอยู่ห้องหลวงไม่ไหววันจนผิวเป็นสู่พร้อม ก็สมใจเอ้ย นี่เรามาแรงกันทั้งครอบครัวของเรา แต่เล็กนี้กูรู้สึกว่าอยู่กันยังมีความสุข ตามภาษาพ่อแม่แม่ลูกลูกถึงอีจนอียากอีมีอี เป็นเพื่อนกันแล้วแต่เราอยู่กันอย่างสุขสบายไอ้ครอบครัวเรานี่อีพูดถึงไว้จนก็ไม่ตึงกับจนก็เรียกว่าไม่อายใครนายชาวบ้านเจ้าชองในแถบนี้ก็แล้วเราไม่อายเขานั่นแหละ มีความสุขโดยเฉพาะอย่างลูกวิริยะนี่โอ้มันช่วยเด็กคนนี้พอที่เป็นสีตองตาตองใจของบุคคลที่พอเป็นนี่หมู่บ้านพี่คุณตองเรานี่มึงคิดเลยวันวันไม่ใช่ว่าอยู่เปล่าที่หัวจานเหลือกคิดว่าอย่างลูกเจ้าคน เดี๋ยวคนนู้มาที่กำนันมาที่นายบ้านมาที่อบต.มาที่นายกมาที่แล้วมากันทุกคน เพราะอะไรเพราะลูกสาวเราช่วยมันชอบกันแม่เอ้ยที่นี่ที่มาไม่มีความสุขเนี่ยในระยะเวลา2 ปีมานี่มีแต่ความทุกข์มีแต่ความเศร้าเพราะอะไรเพราะลูกเรานี่มันเรียกว่าได้ล้านแล้วแหละ นั่นนะได้ล้านแล้วได้ล้านที่ได้ล้านนี่ก็เพราะใครเพราะมึงนั่นแหละตัวดี เอาแล้วเอาหัวเจ้าแล้วเลย ด่าทุกวันด่าอะไรด่าดิอ๋อกูต้องได้จนรู้เลยกูบอกแล้วแต่เหตุการณ์มันยังเป็นปันนี้เลยโลกร้องทุกวันคิดว่ามีแต่ความเศร้าโศกเสียใจ เรื่องนี้ที่เกิดมาขึ้นเกิดขึ้นนี่ไม่เพราะมึงมึงเป็นตัวชักนำ โลกมันอยู่ดีๆเปรียบเสมือนดอกไม้ที่บริสุทธิ์แต่ว่าอีแกเหมือนมึงเนี่ยเป็นคนที่วันชักนำนำตั้งมันไปสู้ในตั้งใช่เรื่องชูเศร้า เอาที่กูตั้มปนันนี่ตั้มปล่อยเลยตั้มปล่อยลูกตั้งเป้และตาย ที่ฉันทำปนันอยากให้ลูกได้ดีอยากให้ลูกมีอนาคตที่สดใสโอ้ดีกาก อนาคตที่สดใสอะไรวันวันลูกยังแต่น้ำตาอยู่ร้องไห้ทุกวันมึงคิดเอาเอง ลูกอยู่ดีๆมึงพาไปรับใช้พระทรงศักดาพระทรงศักดานี่ก็มาประพาสป่ามาตั้งพำนักอยู่ที่หมู่บ้านพิกุลทอง เสร็จแล้วมึงพาลูกสาวก็ไปตะไว้ให้เป็นทาสรับใช้พันเพื่อทีนี้พ้นที่รับออกมาเลยกลับไปเสียตัวให้กับพระทรงศักดาคือว่าปันเดอย่าพูดเอาแต่อารมณ์เลย เราต้องมีเหตุมีผลที่ฉันคิดพันนั้นฉันคิดว่าลูกสาวเราถ้าว่ามันช่วยพันนี้ได้นั่นแหละพวกหรือไม่ได้คนเดียวลุยเละแต่ว่าเด้ไอ้คนที่ว่าผู้ดีตีนแดงไอ้ผู้ดีที่ก็มีศักดิ์สกุลใหญ่ก็มาถึงที่มันก็ต้องได้ก็ไปช่วยใจไอ้ไข่กล้องคนบ้านเรานี่แหละ มันนี่เจริญขึ้นมาไรคิดเล่นอะลังกาก็เห็นกันอยู่เศร้าเล่นก็เห็นกันอยู่ทีนี้พระทรงศักดาก็มีความเมตตาก็บอกว่าเขาหลับเรียงอย่างน้อยที่สุดไส้เลือดของเราต่อไปมันจะต้องพัฒนาขึ้นว่านี่เพราะไส้เลือดของผู้ดีมันได้ก้าวมายังหมู่บ้านพิกุลทองแล้วทีนี้ชาวบ้านก็กระนับหน้าตื้อตานานเช่นคิดปานนั้น แล้วพ้นมันทีนี้นะนี่ปีว่าแล้วปีอย่างก็2 ปีแล้วก็ยังไม่หลอมก็บอกแล้วว่ามาสู้ข้อกับวิทยามาสู้ข้อก็ยกยองให้เป็นองค์รานี่ก็ยกวัวชอกว่าก็มารับตัวนี่กูคลาวเลวคลาวลาวมึงคิดเลยเตะหน้าเต่าได้เต่าได้กูใกล้เม็ดหลายหน้าซาโตเอาเบี้ยมาลงทุนทำนุ่นคิดว่าตั้งข้าวบ้านในขบวนเสด็จคนนี้ได้สมบูรณ์ว่าแบบนั้นได้สะดวกทีนี้ตอนนี้มันกูกลายเป็นติดหนี้ยืมสินเขาจากคนที่ต้านาพอใจได้ติดก็ลอดรั่วบ้านใต้บ้านคิดเลย ตัดนุ่นข้าบ้านนี่ก็เรียกไอ้ซ่ารอโบโจไอ้ซ่ารอโบโจกูนี่แหละออกแล้วที่แต่ตำปลือฉันก็ไม่คิดว่าเรื่องไม่เป็นปันนี้ตำปลือนี่ อีตำปลือยัยตำปลือตำปลือกูด่าอยู่ปันนี้ด่าทุกวัน ด่าก็ด่าเลยอีฉันตำปลือฉันช่วยอะไรไม่ได้ เที่ยงขึ้นมาแล้วเลยเปรตเดี๋ยวกูแต่งปลุกก็กระบอกยนต์ได้รู้วงแล้วเนี่ย เอ้าจ่าวงเย็นวง กูวงอยู่แล้วแหละ เอาท่านมึงคิดเลยนะยายท่านปลือลูกร้องทุกวันแต่มีลูกติดก็แล้วก็ยังไม่มาที่มันก็ร้องทุกวันไว้ตามประสงค์สักดาไปยังประมาณคนแก้วโกลมเรานี่ประมาณว่ามันลำบาก พอ ลำบากพอที่ ยังโลกเมื่อไปแก่นี่ทำเปลือเราก็แก่เข้าทุกวัน อีไตก็ทุกวันเลยปะนางกูใส่ไตเสียคนเลยดันนี้นะ ทำใจด่าอีไตองด่าเราพอ เฮ้ยก้าวไปปลอบลูกมั้งตะเห็นดูมันมั้งตะลองน้ำตาแต่จะเป็นไส้เลือดเข้าไปแล้ว แล้วสงสารวิริยะ อามา อุราร้อน สงสารวิริยาเดียวดาว จะนั่งนอนน้ำเนตุเลดไหล คิดเรื่องหลังครั้งแรกอยู่ด้วยพระผัวในน้องปล่อยใจปล่อยกาย ให้ตะไว้อง
ปีบางที่ ลูกปั๊บนะ
ทรงสัญญาว่าจะเลี้ยงไว้เคียงข้าง
ปีก็ไม่เล่น
ไม่เลิกลางงอ ปลาแกลงลอยลอย
แต่ไม่กี่ตัวนะไม่กี่มีแต่
แล้วลาลับกลับหลังกาวังวง ให้น้องหลงคอยหา ด้วยอะไร
แต่แบบนี้น่าเล่น
ไม่มีลูกทุกเลี้ยงอยู่บ้านป่า
ไม่มีเล่นหายตอนปีแรกในปีเดียว
จะลบหน้านี้อาย ไปไว้ไหน
นั่นยังช่วย ซึ่งคนแรกก็จับ
แต่ดาบตัดกัด เลอแต่ดาบตัดกระเตยยังมีไอ้ปลาตัดใจน้องแล้ว ทูหลัว แม่เลือเลย
ซึ่งมาคนละรุ่นไม่เราอีก
พอลูกลอง น้องละเมอกำแล้วแหวแหวโทลูกของแม่ อย่าร้องนะลูกนะ พอลูกลองน้องละเมอกำแล้วเจอแก้วกำพลานิดใจ แม่ทุกแก่นแฟนเข็น พอจะแม่นใจเลย ไม่เหมือนเคยสัญญาเวลาชมแหวแหวอย่าร้องนะลูกนะ แล้วผู้ชายไล่ลินมาสิ้นละกันนักนัก หน้ามอยก็คอยคง แต่ละคลงจงจิตจะจิตจมยามเล็กรักพักตม ก็พอใจ เมื่อมินเมื่อมีทองทิ้งน้องใด น้องเป็นไม้ลูกติดคิดชาได้ โอกเมยเคยสร้างไว้อย่างไรความกลุ้มใจครวญคลำ โอ้พี่ทรงศักดา ทำไมอะ น้องผิดอะไรหรือ เมื่อก่อนบอกว่ารักวิทยาบอกว่าจะเมตตาวิทยาแต่มาบัดนี้ ทำไมพี่ไม่เคยกลับมาหาวิทยา ผู้ชายเป็นอย่างนี้หมดทุกคนเลย ถือว่ามีศักดิ์ศรี มีเกียรติยศ
ตาปกติมันเต็ง
มาทำกับน้องแล้วไม่รับผิดชอบ
ยาวตรงรีมันรีกัน
ก็ยังสัญญา
ซึ่งอันนี้ผมทำยาว
ตลอดว่าจะรักและมีความเมตตา
ไม่เขาเปลวแบบว่าอาจารย์ขึ้นเนี่ย
วิริยาเป็นแค่ผู้หญิงบ้านนอกคอกนา
ไม่คือถ้าเล่นเองทำเองได้มันจะดีกว่า
ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา
แต่นาเราไม่ทำเบอร์ได้
ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนเมืองหลวง
ปีกได้เอาปีก
ไม่
นี่แหละนะที่เขาบอกว่าผู้ชายเมืองหลวงนั้น
ไม่
เชื่อไม่ได้
มันไม่เท่าตัว
พูดอะไรไม่มีความจริงใจ
ซึ่งโยก กับโยกได้ที
แล้วก็แบบปลาย
มีความรักก็เป็นความรักที่หลอกลวง
เนี่ยนี่เป๊ะเลย
ยังไงก็แล้วแต่พยายาม
เลยว่า
ขออนุญาตพ่อแต่พ่อไม่อนุญาต
ถึงดีๆนะ
วันนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงวิริยาก็จะต้องเดินทางพาลูกพาเต้า
เราตามได้
ไปหาพระทูลกระหม่อมอย่างพระมหานครแก้วโกลม
เยอะ
จะทรงมีพระเมตตาจะรักหรือไม่รัก
เราข้ามคนค่อยรู้
ก็จะขอยอมตายเอาดาบหน้า
มันยังอยู่แต่
ถ้าไม่รักวิริยาก็รับลูกเอาไว้
แข้งยาว
สาวบ้านป่าคนนี้จะกลับมายังบ้านพิกุลทองต่อไป
คือนั้นไม่อยาก
โอ้แหวโอ้แหวพ่อลูกของแม่อย่าร้องนะลูกนะ ลูกแดงของแม่พ่อเจ้าไม่มีความเมตตา
เอาไปคุ้นก็คือ
วันนี้ก็จะต้องพาลูกเดินทาง
ได้แข้งของเรา
พ่อจะงามก็ไม่ควังและจะเป็นตายร้ายดีจะออกเดินทาง
ที่มีจู
แล้ววันนี้ลูกต้องเลยพ่อยา น่าเศร้าก็เหมือนเดิมเลยลูกนะ แล้ววันนี้ลูกต้องลาพ่อยาม จะติดตามหาจอม ให้กระหม่อมผัว เมื่อสิ้นเจิดวาสนา แล้วก็จะต้องฆ่าตัวไม่ได้ลูกไม่ได้ อยู่ก็ชั่วไม่รู้สิ้น คำนินทา พวกชาวบ้านพี่คุณต้องเขามองข้ามนี่นะพ่อนะปล่อยมันตลก พวกชาวบ้านพี่คุณต้องเขามองข้าม พูดเหยียดย้ำปลิกปลิว ปลายชีวา
พยายาม
แล้วที่มันชั่ว
เกี่ยวเลยนี่
นิดเดียวพยายาม
มันจากการมีแต่เลี้ยว
มันปกปิดลูกหน้านิจจาดับก็แล้ว
นี่เดิน
ชอบนินทาชาวบ้าน
มันอยู่
รำคาญใจ
เดินมาทางนี้เรื่องเดียว ถึงปล่อยโยเริ่ม
ใครนินทาดาก็มั่งหนุ่ยน่าเรียกหวังดี
มือไป
ไม่เดิน
หนุ่ยสีไว้จะเนสักแค่ไหน
ทางนี้ เดินทางนี้ ถึงแต่ว่าเนี่ยมันเดินทางนี้ไม่ได้
จะขุดโคดมันมาได้แท้ใจ
ทางนี้
เป็นอย่างไรเป็นกันไม่พลันไกล
นี่ที่พอผิดนั่นยัง
ลูกกูด้วยผัวดีมันว่าชั่ว
นี่เส้นนี้มันมีร่อง
ลูกมันทองไม่มีผัวมันปกปิดไม่ได้
เดินทางนี้ใช่ไหม
ครับ
ถึงแกมัน
เรื่องชาวบ้านมันประจานให้เราไว้จะทำลายมันก็ยากไอ้พวกปากเปรต
มีจังหวะ
อยู่บาดพวกนี้
ว่างแต่ถ้าว่าเดินไปทาง
พ่อ ก็ยังไปได้ชาวบ้าน
เหนือนังมัน
ไอ้ที่เขานินทาดันโทกเลยนะ เรามันผิดเองนั่นแหละ
มี
ไปพอเป็น
ถ้าไม่จักน้ำลูกเลย
เราแท่งมันนี้
มันอีแรงอ๋อ
แท่งมันนี้
ไอ้ลูกมันเวลาลูกมันท้องแต่มันไม่แรงอ๋อ
นี่ก็คล้ายๆทางยวกกัน
ทำใจเขาในเรื่องของเขาไอ้เรื่องนั้นแต่เรื่องของเรา
นั่งมันเก่ง
ไอ้คิดแก้ปัญหาด้านอื่นไม่ดีว่ากับมาเตียวโตกับใจบ้าง
ลงไปก็แต่ทำเพื่อว่า
ไอ้มึงว่าแต่เพื่อนนินทานินทาเมื่อมึงนินทาเพื่อนแกล้งโอ้ดับก็แล้วแล้ว
มันแข็งอ่ะ หยุด
วันวันอยู่ไม่ติดเล่นกินวะปล้ำแต่เล่งเรื่องเพื่อนพอเพื่อนเล่งก็มึงบึกโลด
ทำได้ ตอนเช้า
ใจบ้างเอาแต่
คือมัน
ปันปลือมาหรือกูไม่ยอม
เราแกน
ไม่ยอมกับปลุกกับบอกยนแล้วแล้วอีพ่อ
ไปตั้งเพื่อให้มันจืนกลางคืนให้น้ำกลาง
เราต้องอยู่สภาพจำยอมนะ
จับ
แต่แรกนู้ชาวบ้านก็ชื่นชมโอ้
โรค
บ้านพี่คุณทองนี้เจ้าควายใจทรงสักดามา
นั่ง